ฮะสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกมวิวัฒนาการของวัวนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้มันมีอะไร โอเคคลิกมา สวัสดีครับ ผมคือลูกวัวที่ชอบอึราดครับ เพราะว่าผมกินเยอะไปหน่อย โอ้โหอึตลอดเลยนะฮะ เกมนี้นะฮะ เราจะต้องคลิกคลิกที่ตัววัวนะฮะ เราถึงจะได้ตังค์เรื่อยๆเลยนะฮะ ยิ่งคลิกมากก็ยิ่งได้มากนะฮะ โอเคมาตรงนี้ ตรงนี้เขาให้คลิกวัว โอเค ซื้อ ห้าร้อยหกสิบ เรียบร้อย มา โอเคมาฟิวชั่นได้ โอเคมา วิวัฒนาการเป็นแม่วัวนะฮะจนคือแม่วัวตัวโตที่ชอบอึราด โอ้โห ไม่ว่าจะโตขนาดไหนมันก็ยังอึราดเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนี่อะไรอะอัปเกรด มาคลิกปุ๊บโอเค อัปเกรดกล่องนะฮะ เราจะได้กล่องฟรีมา แล้วก็สุ่มโอเค ได้ลูกวัวตัวน้อยมานะฮะ โอเคมา เราจะต้องรอกล่องนะ ถ้ากล่องตกลงมาเนี่ยเราก็กดเปิดแบบนี้ไง แล้วก็เอามาผสมพันธุ์กัน นี่เรียบร้อย แล้วก็นี่ผสมพันธุ์ง่ายๆเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ ฉันคือวัวที่มีเขาอยู่ตรงปาก แล้วก็มีตาสามตา นี่มันวัวอะไรวะเนี่ย วัวมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า โอ้โห นี่ได้ลูกวัวมาเล็กหนึ่งตัว มากล่องสุ่มมาอีกแล้วผสมพันธุ์ปุ๊บเรียบร้อย มา เดี๋ยวรออีกนะฮะ มากล่องใหม่มาอีกแล้ว โอเค รอก่อนนะฮะ ระหว่างรอเราเนี่ยก็คลิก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 ที่ตัววัวนะฮะ ยิ่งคลิกมากก็จะได้เว็บว่าเงินมากขึ้น โอเค มาผสมพันธุ์ปุ๊บเรียบร้อยฟิวชั่นตัวนี้เรียบร้อยมา เราจะฟิวชั่นกันแล้วนะปุ๊บโอ้โห เป็นวัวกระทิงนะฮะโอ้โหดูเขาของเขาสิ เขาของฉันนี่มันอลังการจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคมาได้ลูกวัวตัวหนึ่งแล้วคลิกคลิกคลิกไปนะฮะยิ่งคลิกมากยิ่งได้เงินมากตามที่พี่บอกไปนะฮะนี่เปิดกล่องปุ๊บเรียบร้อยผสมอีกนี่ได้แล้วมาเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันโอ้โหอัปเกรดกล่องนะฮะสามพันเหรียญก็คือว่ายิ่งอัปเกรดนะฮะเราก็จะแบบยังไงอะอ่าโอกาสกล่องตกลงมาก็จะมากขึ้นอันนี้อะไรห้าร้อยอัปเกรดนะฮะโอเคไปปึ๊บโอเคมาเปิดกล่องฟึบฟิวชั่นโอเคมาฟิวชั่นอีกเออนี่เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรบ้างนะฮะ <laughs> แค่แบบให้ทำอยู่อย่างนี้อ่ะเออจริงๆมาแล้วก็อันนี้ลูกวัวได้ลูกวัวแล้วมาโอเคได้กล่องใหม่มาฟิวชั่นกันปุ๊บเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะฮะเฮ้ยกล่องตกมาอีกแล้วนี่มาปุ๊บคลิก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 นะฮะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรามีวัวแบบหลายสายพันธุ์กันเลยนะฮะเราจะเปิดพิพิธภัณฑ์วัวแปลกดีไหม <laughs> ลงกินเน็ตบุ๊กเลยว่าฉันมีวัวที่แปลกมากๆเลยนะเนี่ยโอเคมาผสมพันธุ์ปุ๊บอ่าได้แล้วเรามาฟิวชั่นกันนะฮะมาลุ้นกันว่าวัวมันจะออกหน้าตาเป็นแบบไหนปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห ฉันคือวัวหน้าเชิด ฉันคือวัวที่หยิ่งที่สุด โอ้โห ดูหน้าตามันดิกวนโอ้ยไหมฮะ ดูดิ มา โอ้เราได้กล่องคู่เลยฟิวชั่นไป ค่อยๆผสมพันธุ์กันไปนะฮะ นี่อะไร เปิด เปิดได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะ เราต้องดูวิดีโอหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรายังไม่ดูนะฮะ โอเคมา ได้ลูกวัวมาอีกแล้ว อย่างนี้เลยคือนี่คืออะไรอ่ะ อ่า อ๋อ เหมือนว่าเราสามารถเปลี่ยนสีวัวได้นะฮะ แล้วก็มีกล่องปริศนาให้เราเปิดด้วย แต่ว่าต้องใช้เพชรไง เออ ประเด็นไหนเราลองดูดิ นี่คืออะไรปึ๊บ กด อ่า อ๋อ เปลี่ยนวัวได้ โอเค เอาลูกวัวเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน <laughs> วัวบ้านใครว่าจะสีน้ำเงิน แม่วัวสีแดง โอเค <laughs> นี่วัวนี้สีอะไรดี อ่ะ เอาเปลี่ยนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคมา โอ้โห ดูดิ วัว วัวแปลกประหลาด โอ้โห ตอนนี้เราเราได้กล่องเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โอเค เราผสมพันธุ์กันไปเลย นี่ แล้วก็เอาวัวสีแดงผสมกัน อึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้วัวบ้านใครมีแบบสีแปลกๆ บอกได้นะฮะ ไม่น่าจะมีแล้วแหละ น่าจะมีแค่เกมนี้เกมเดียว โอ้โห โอเค เปิดกล่อง นี่ไง เป็นไง โอ้ย นี่มันวัวอะไรกันเนี่ยทำไมตัวมันสีน้ำเงินเอ่อผมชอบกินดอกอัญชันนะครับผมก็เลยเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้แหละ โอ้โห แล้วแม่วัวแบบตัวสีแดง ฉันชอบกินเลือดมนุษย์นะโอ้โห วัวตัวนี้ออกแนวซาดิสนะฮะ นี่คลิกๆไปปุ๊บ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 เรียบร้อย โอ้โห วัวตัวนี้แม่งหน้าแบบอย่างเชิดนะฮะ บอกเลย นี่ โอ้โห นี่เฮ้ยกล่องเลยวะเอ้ย ได้ปะเนี่ย ได้ปะเออไม่ได้ โอเคมา ผสมพันธุ์กัน แล้วก็แม่วัวตัวสีแดงปุ๊บเรียบร้อยโอเค เปิดกล่องหน่อย เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือขี้เงินนะฮะ เราจะได้ถึงหนึ่งร้อยเหรียญกันเลย โอ้โห รวยแน่กูงานนี้กินหมูกระทะดีฝ่า โอเคฮะ ตอนนี้นะฮะ พี่ได้กล่องปริศนาแบบกล่องพิเศษนะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้มา อ๋อ ให้เราลุ้นนะฮะ เราจะได้วัวอะไร โอ้โห ได้แม่วัวตัวสีแดงเลยนะฮะ ว้าว ได้มาฟรีๆเลย มาผสมปุ๊บเรียบร้อย โอเคมา เราผสมอีกโอ้โห คือเมื่อกี้นะฮะ พี่ได้แบบว่าเลิกเล่นไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เข้ามาอัดเกมใหม่นะฮะ คือดูดิเงินเงินสี่แสนเอ้ยไม่ใช่เงินสี่แสนหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าเลยนะฮะ โอ้โห เหมือนว่าเกมนี้เนี่ย ต่อให้เราไม่เล่นนะฮะ เออเงินมันก็จะแบบว่ายังรันอยู่ โอ้โห เกินไปเปล่าไอ้น้อง โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะฮะ เรามาเปิดกล่องกันต่อ นี่เรามาเปิดนะฮะ โอ้โห กล่องเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่ากล่องนี่น่าจะจำกัดนะฮะ โอเคมาผสมพันธุ์กับวัวเหมือนเดิมนี่ <laughs> เป็นไงวัวสีแดง บ้านใครมีบ้าง เออวัวสีแดงอ่ะ บ้านใครมีบ้าง อืมลายไหลอีกแล้ว โอเค ผสมกันไปนะฮะ อ่ะตัวสีแดงก็ผสมกัน โอ้โห ตอนนี้ <laughs> ผสมกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะเนี่ย นี่เราจะจ้างคนมาอ่ะช่วยผสมพันธุ์ดีไหม เพราะว่าตอนนี้นะเงินพี่แบบเยอะมากเลยอ่ะเป็นแสนเลยนะเนี่ยโอ้โห ที่ถ้าชีวิตจริงนี่ดีนะ แบบไม่ต้องทำห่าอะไรเลย คือเงินเด้งเงินเด้ง โอเค ผสมพันธุ์กันไปนะฮะ นี่เรียบร้อย โอ้โห มาปึ๊บเรียบร้อย โอ้โห ได้วัวแบบใหม่ว่ะฉันคือวัวผสมยีราฟ ดูคอฉันสิยาวมากเลย โห แม่งวัวแบบใหม่แบบสับว่ะ โอเคมา ผสมกันอีกปึ๊บเรียบร้อยอ่ะปึ๊บ อ่าปึ๊บเรียบร้อย โอ้โห รอบนี้แบบกล่องตกมาแบบรัวๆนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวพี่มาอัปเกรดกันนะฮะ อัปเกรดเวลาของกล่อง โอเค สามพันเหรียญ โอ้โห อัพไปเลย อัพไปแบบรัวๆนะฮะ โอ้โห อัพอ้าวชิบหายละ อัพไปเยอะเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เงินละสามหมื่นบาท ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเงินมันก็เด้งนะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะ อัพไปด้วยกันห้าพันนะฮะ โอเคมาปึ๊บ มา เราได้กล่องอะไรมากๆมายนะฮะ มา ได้วัวสีแดงด้วย โอเคมา เปิดกล่องปุ๊บ แล้วก็อ่า ผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ <laughs> ตัวเกมไม่มีอะไรมาก จริงๆ โอเค มีกล่องอยู่ตรงนี้อ่ะ เออ พ่อหนุ่มวัวหัว อ่า คอยาวหลบหน่อยดิ โอ้โห วัวคอยาวจริงๆ วัวตัวนี้นะฮะ โอ้โห นี่ฮะ ถ้าอยากได้เงินไวๆก็คลิกๆที่วัวตัวนี้ ปุ๊บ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 ไวขึ้นเลยนะฮะ โอเคมา น้ำมูกไหล ขออภัยในความซีซัดของการสั่งน้ำมูกด้วยนะคะ โอ้โห เป็นหวัดคือมันหายยากจังวะ คือเบื่อมากเลยอ่ะ อยากแคสเกมแบบพูดแบบคล่องๆอะไรเงี้ย คือมันไม่สบายมันไม่หายสักทีต้องกูต้องกินยาอะไรวะ โอ้ นายลองกินนมวัวไหมล่ะเผื่อจะหาย เออ ไม่อยากกินนมวัว อยากลองกินขี้วัวโห เฮ้ย มาลุ้นกันนะฮะ ได้ได้ตัวอะไร โอ้โห ได้แม่วัวอีกแล้ว โอเคมา โอเค มาผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆอ่ะปึ๊บเรียบร้อย เราได้วัวมาเรื่อยๆเลยนะฮะ บางทีก็ได้ขี้วัวเงินนะฮะ ขี้วัวเงินนี่คือได้เงินเยอะมากๆ โอเค มาเฮ้ยสองตัวนี้ผสมกันได้แล้ว เออมาปึ๊บ มาวัวคอยาว โอ้โห ได้วัวอะไรวะเนี่ยฮะ ตอนนี้พี่ได้วัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ หลังค่อนข้างเหมือนอูฐนะฮะ แล้วก็เขาเนี่ยได้ให้เอาวัวมาอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห ดูดิ นี่กดคลิกๆไปนะฮะ นี่เขาให้มาอยู่ที่ที่อื่นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกวัวผสมกัน โอเคมา เรามาผสมกันนะฮะ โอเค โอ้โห ตอนนี้ลูกวัวเยอะแยะมากมาย ผสมกันไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวเชียว โอเค ผสมตรงนี้ อึ๊บ เรียบร้อย นี่ผสมกัน โอ้โห กล่องก็คือแบบไหลมาเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่วัวแดงก็มาผสมกัน นี่ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ โอ้โห อย่างไวนะฮะ โอเคฮะ มากล่องเพียบเลยตอนนี้ โอ้โห ลูกวัวน้ำเงินของเรานี่ก็เยอะจริงๆเลยนะ โอเค ผสมกันไป โอ้โห กล่องก็ตกลงมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าผสมกันไปเรื่อยๆเนี่ย หน้าตาของวัวมันจะเป็นยังไงไปเรื่อยๆ วิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะฮะ เรามาลุ้นกัน นี่ผสมกันไปเลย โอ้โห ตอนนี้กล่องก็หยุดตกลงมาแบบไม่หยุด วัวตัวนี้ก็แบบหน้ากวนๆแม่ <laughs> วัวมันกวนจริงๆนะหน้าตัวเนี้ยเออไม่เข้าใจเลยมาผสมกันไปอันนี้ก็คือแบบเป็นวัวเหมือนแบบวัวผสมกระทิงอ่ะเขาแบบ เขาแบบเฮ้ยได้กล่องพิเศษว่ะมาลุ้นกันปุ๊บโอ้โหได้แม่วัวอีกแล้วทำไมเราไม่ได้แบบวัวเวลสูงๆบ้างวะโอ้โหจะได้แบบผสมกันไวๆนี่มาผสมปุ๊บอ่าได้เป็นวัวคอยาววัวยีราฟนี่ นี่เรามาดูกับว่าวัวที่เราได้มานี่อันนี้ก็เป็นวัวแบบหลังตูมนะฮะหลังแบบเหมือนเต่าคล้ายๆเต่าไหมแล้วก็มีหัวสามหัวไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นจริงๆเลยนะเนี่ยถ้าเราเอาไปขายนะฮะคงจะได้แบบราคาดีเฮ้ยอ่ะน้องๆสังเกตนะบางทีมันจะได้แบบหนึ่งพันเหรียญนะเออคอยดูนะเงินมันจะเด้งมาดูนะดูนะนะ ขึ้นไหม เมื่อกี้มันขึ้นน่ะเด้งหนึ่งพันเหรียญเลยนะเว้ยคือได้อย่างเยอะเห็นป่ะเห็นไหม หนึ่งพันเหรียญเออโหอย่างแจ่มเลยถ้าเราปล่อยตัวเกมเอาไว้เราน่าจะได้แบบเงินเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันว่าถ้าเราปิดเกมไปแล้วเนี่ยอ่าเงินมันจะได้ขนาดไหนนะฮะโอเคโอ้โหเผลอแป๊บเดียวคือกล่องเยอะมากแม่โอ้โหตอนนี้นะฮะเอาลูกวัวผสมกันไปเลยนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าถ้าผสมไปเรื่อยๆหน้าตาวัวมันจะแบบเป็นยังไงบ้างโอเคตึ๊บอ่าตัวไหนตัวนี้เอ้ยตัวนี้พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเลยนะฮะนี่ที่แบบว่าบางทีเขาให้เปลี่ยนสีมันก็ดีนะฮะบางทีวัวมันเยอะไปเราก็ไม่รู้ว่าวัวตัวไหนอ่ะมันผสมกันได้เออก็ดีก็เจ๋งเหมือนกันนะฮะนี่ปุ๊บอ่าตัวน้ำเงินน้ำเงินอยู่นี่แดงแดงสีแดงลังลิศปุ๊บอ่าเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้เราจะต้องหาอ่าวัวหัวกระทิงตัวหนึ่งนะฮะถึงจะอัปเกรดได้โอเคปุ๊บมาแล้วกกไอ้กล่องตกลงมาเรื่อยๆเฮ้ยทำไมทำไมวัวตัวนี้ฟันมันเหยินจังวะพอดีว่าตอนเด็กๆน่ะฉันชอบแทะไม้โอ้โหดูฟันมันดิ <laughs> ฟันมันเหยินมากเลยอ่ะเฮ้ยพาน้องไปดัดฟันหน่อยดิโอ้ยอ่าตอนนี้ขาดวัวกระทิงอยู่รอรอไปเรื่อยๆก่อนปุ๊บมาเอาผสมกันเป็นวัวสีแดงนี่รอก่อนกล่องมึงตกมาไวๆหน่อยได้ไหมว่ามันช้าไปเปล่า ช้าเกินไปอ่ะช้าเกินปุยมุ้ยโอเคมาผสมได้แล้วอ่ะปุ๊บเออมาปุ๊บโอ้โหแล้วก็ผสมนี่อีกมาแล้วก็ผสมนี่อีกโอ้โหเราไปดูกันนะฮะมาไปดูตรงนี้กันปุ๊บว้าวมาผสมกันแล้วนะฮะดูดิว่ามันจะแบบมีวัวอะไรแปลกๆนี่ไงได้หนึ่งพันเหรียญ ปุ๊บโอ้โห วัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห วัวแฝดปะเนี่ยโอ้โห อีกตัวหนึ่งหูแดงอีกตัวหนึ่งหูน้ำเงินนะฮะโอ้โหเกินไปเปล่านี่ดูดิว่าได้เงินเยอะป่ะคลิกคลิกไปคลิกรัวๆโอ้โหก็ไม่ต่างกันมากนะฮะโอเคเราไปกลับกลับไปหน้าผสมพันธุ์กันต่อ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวกล่องเต็มไปหมดมาผสมลูกวัวกันไปนะฮะนี่เฮ้ยกล่องพิเศษว่ะมาลุ้นกันนะฮะ ฮึบโอ้โหแม่วัว กูได้วัวตัวเดิมอีกแล้วล่ะ เอาละฮะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเลยนะจ๊ะ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปล่อยเกมเอาไว้ ว่าเงินมันจะแบบเยอะขนาดไหน ขนาดพี่ปล่อยแป๊บเดียวอะเงินแสนกว่า เออ มาลุ้นกันนะฮะ